สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ ประมาณบ่ายโมงค่ะเวลา วันนี้อากาศดีดีค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ+8นะคะ แล้วก็แดดออกค่ะ ก็เลยลวดออกมาทำความสะอาดสวนนะคะ ในบ้านปลูกผัก แล้วก็จัดนู่นจัดนี่ เก็บดินเก่าทิ้ง จัดกระถงกระถาง จัดแปลงผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เตรียมนะคะ เตรียมความพร้อม เริ่มเตรียมในส่วนที่ พอจะทำได้นะคะ แต่ว่าดินนะคะยังแข็งอยู่นะคะ โดยรวมก็คือเวลาเราใช้จอบใช้เสียมทิ่มลงไปเนี่ยมันยังทิ่มไม่ทะลุนะคะ ก็คือยังแข็งอยู่ยังกลายเป็นน้ำแข็งอยู่นั่นเองนะคะ เราก็ทำเฉพาะในส่วนที่ทำได้นะคะ อาจจะเป็น นี่เปลือกไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกไข่เนี่ยทุบให้ละเอียดแล้วก็เอาไปโรยตามจุดต่างๆที่เราต้องการ ไปปลูกผักนะคะ ของฤดูกาลที่จะมาถึงเนาะ โอ้ยเมื่อกี้หนีบโดนนิ้วตัวเอง นี่นะคะเปลือกไข่ นี่นะคะเปลือกไข่ เดี๋ยวเราจะไปโรยตามจุดต่างๆเลยนะคะ เริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะ โรยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยพรวนดินเนาะ ดินเก่านะคะ ก็เอามาเกลี่ยให้ทั่วแปลงเนาะ ตัดแต่งกอสตรอเบอรี่นะคะ ดูแลง่ายมากนะคะ สตรอเบอรี่ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ปุ๋ยก็แทบจะไม่ต้องใส่ สาดขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แปลงผัก ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ วันนี้สำหรับแปลงข้างนอกนะคะ เพราะว่าถึงยังไงมันก็ยังหว่านหรือปลูกอะไรไม่ได้อยู่ดีนะคะ ดินยังแข็งอยู่นะคะ เวลาใช้เสียมใช้จอบขุดก็จะรู้สึกว่ามันยังแข็งอยู่นะคะ ยังไม่ทะลุ ก็ทำความสะอาดรอก่อนนะคะ เบื้องต้นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปในบ้านปลูกผักกันค่ะ ไปต่อกันในนั้นนะคะ เริ่มร้อนแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะ วันนี้อาจจะหว่านนิดนึงนะคะในนี้ 17 องศานะคะ อุณหภูมิก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ปลูกผักบางอย่างได้แล้ว ก่อนอื่นเราเตรียมแปลงก่อนนะคะ เราจะเอาผักที่เน่าเนี่ยออกก่อนนะ ต้นนี้เหมือนยังไม่ตายนะเนี่ย คะน้าต้นนี้เหมือนยังไม่ตายนะเนี่ย หรือว่าตายแล้ว เอาไว้ก่อนต้นนี้ เผื่อมันยังไม่ตาย เราลองขุดดินในนี้ดูนะคะ ยังแข็งอยู่ ได้ยินเสียงไหมคะเนี่ย มันแข็ง แสดงว่ายังปลูกไม่ได้นะคะ ก็รออีกสักพักนึงเนาะ เมื่อกี้กะว่าจะหว่าน แต่ว่า คงจะหว่านไม่ได้ เพราะว่ามันแข็ง ดินยังแข็งอยู่